สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นิดจะมาแบ่งปันในเรื่องของการทำคอนเทนต์ ในการลงทุนค่ะ วันนี้เพื่อนๆอยากบริหารเงินให้ได้ยอดเยี่ยมไหมคะ อันดับแรกเราต้องสั่งจิตใต้สำนึกของเราก่อนค่ะ เคยเป็นไหมคะ ลงทุนกี่ครั้ง ก็ใช้ทุนทั้งทุนทั้งกำไรผลสุดท้าย ทุนนั้นก็หมดไปค่ะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ ถ้าอยากเพื่อนๆไม่ว่าจะขายแบรนด์ไหนก็แล้วแต่สำหรับมือใหม่นะคะ เช่นวันนี้เราลงทุนซื้อสบู่ล้างหน้าไป10ก้อนใช่ไหม เราขายได้ขายดีเราต้องเก็บทุนไว้นะคะ ถ้าหากว่าเราใช้ทุนไปหมดแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนมาลงทุนอีกอะนะคะ เรื่องทุนเนี่ยสำคัญมากเลยค่ะ เราต้องกำทุนให้ได้ค่ะ เพื่อต่อยอดให้มีกำไรเยอะ พอได้กำไรก็เอามาใส่กันแล้วก็ลงทุนอีกต่อยอด จนกว่าเราจะมีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านค่ะ เพื่อนๆ ถ้าวันนี้เราบริหารเงินได้อย่างนี้ เรามีแต่รวยๆค่ะ แต่ถ้าเราลงทุนแล้วเราใช้ทุนหมด ใช้กำไรหมด แล้วเราจะเอาเงินทุนที่ไหนไปหาใหม่อย่างนี้เหรอ มันน่าเสียดายเวลามากเลยนะ ก่อนที่เราจะเอาเงินทุนของเราที่ลงทุนขายออนไลน์เนี่ย หรือลงทุนอะไรก็แล้วแต่ไปทำอย่างอื่น ให้เราคิดหน้าคิดหลังก่อนว่าอ่ะก่อนที่เราจะลงทุนอะไรเนี่ยเฮ้ยลงทุนสิ่งนี้มันคุ้มค่ากับที่เราจะทำไหม เราต้องคิดก่อนก่อนที่จะลงทุน เหมือนกันลงทุนอะไรดีที่สุด ลงทุนกับการดูแลผิวหน้า ดูแลผิวกายนะ เป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำก็ใช้สบู่ล้างหน้าเซรั่มหรือกันแดดก็ได้ ใช้ดีเห็นผลก็ขายหรือแม้กระทั่งมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ ก็ลองค่ะ ลองดูแลสุขภาพ ดูแลหุ่นให้ผอมหุ่นดีหน้าท้องแบนราบ แล้วก็ออกมาแบ่งปันแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้เพื่อนๆนะคะ มีรายได้เยอะขึ้นแน่นอนค่ะเนาะวันนี้เรื่องการโปรแกรมจิตสำคัญบอกกับตัวเองแบบนี้ว่า ยิ่งลงทุนยิ่งได้ร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณนะคะ อย่าคิดว่าวันนี้การที่เราลงทุนอ่ะ จะทำให้เราอ่ะนะ ไม่ได้อะไร วันนี้ถ้าลงทุนลงมือทำสม่ำเสมอ ยังไงก็ได้ผลกำไรตอบกลับมาแน่นอนค่ะพี่ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับมือใหม่ที่จะตัดสินใจมาขายของออนไลน์นะคะ ขอบคุณค่ะ